สวัสดีลูกๆชั้นป .2 ทุกคนนะคะ พบกับครูนุ่นในรายวิชาคณิตศาสตร์นะคะในคลิปนี้นะคะครูนุ่นก็จะสอนนะคะเด็กๆในเรื่องการเปรียบเทียบน้ำหนักค่ะ เอ๊ะเป็นยังไงเด็กๆไปดูกันเลยนะคะ การเปรียบเทียบน้ำหนักนะคะ เป็นกิโลกรัมและกรัม หรือกิโลกรัมและขีดของสิ่งต่างๆ 2 สิ่งนะคะสิ่งที่มีน้ำหนักเป็นกิโลกรัมนะคะ มากกว่าก็จะหนักกว่านะคะถ้าหากว่าน้ำหนักเป็นกิโลกรัมเท่ากันเราก็จะไปเปรียบเทียบของหน่วยที่เป็นกรัมหรือขีดนะคะ ถ้าหากว่าหน่วยที่เป็นกรัมหรือขีดตัวไหนมากกว่านะคะ เขาก็จะมีน้ำหนักมากกว่านั่นเองค่ะ เพื่อที่จะให้เด็กๆเข้าใจมากยิ่งขึ้นนะคะ เดี๋ยวครูนุ่นจะยกตัวอย่างให้เด็กๆดูนะคะ ไปดูกันเลย เด็กๆมาดูตัวอย่างแรกนะคะจากรูปตรงนี้เราก็จะเห็นเลยใช่ไหมคะว่าเขาชั่งเห็ดฟางนะคะ แล้วก็ชั่งผักบุ้งใช่ไหมคะเด็กๆชั่งเห็ดฟางเท่าไหร่เอ่ย เห็ดฟางนะคะก็จะหนัก 1 กิโลกรัมกับอีก 5 ขีดนะคะ ส่วนผักบุ้งนะคะหนัก 3 กิโลกรัมนะคะกับอีก 4 ขีด เปรียบเทียบน้ำหนักของเห็ดฟางกับผักบุ้งกันนะคะเราจะเติมมากกว่าหรือน้อยกว่าลูก เห็ดฟางเป็นไงคะ หนักมากกว่าหรือน้อยกว่าผักบุ้งคะเด็กๆ อันดับแรกเลยนะคะ เด็กๆไปดูที่น้ำหนักที่เป็นหน่วยกิโลนะคะ เห็ดฟาง 1 กิโลผักบุ้ง 3 กิโล เป็นยังไงคะ เห็ดฟางเขามีน้ำหนักที่เป็นไงคะ เบากว่านั่นเองใช่ไหมคะเห็ดฟางเขาจะเบากว่าผักบุ้งนะคะ และผักบุ้งจะเป็นยังไงคะเด็กๆ ผักบุ้งนะคะเขาก็จะหนักกว่าเห็ดฟางนั่นเอง เด็กไปดูตัวอย่างต่อไปนะคะเด็กๆก็จะเห็นอะไรคะ แตงโมกับส้มโอนะคะเด็กๆไปดูค่ะ แตงโมหนักเท่าไหร่คะเด็กๆ 2 กิโลกรัมกับอีก 300 กรัมใช่ไหมคะ ส่วนส้มโอหนักเท่าไหร่คะ 1 กิโลกรัมกับอีก 500 กรัมซึ่งครูนุ่นนะคะ ก็บอกเด็กๆไปแล้วว่าสิ่งแรกที่เราจะพิจารณานะคะก็คืออะไรคะ หน่วยที่เป็นกิโลกรัมใช่ไหมคะเด็กๆไปดูที่หน่วยที่เป็นกิโลกรัมเลยนะคะ แตงโมเป็นไงคะ หนัก 2 กิโลกรัม ส่วนส้มโอ 1 กิโลกรัมนะคะ แสดงว่าแตงโมเป็นไงคะ มีน้ำหนักที่หนักกว่าส้มโอนั่นเองนะคะ และส้มโอเป็นยังไงคะ จะมีน้ำหนักที่เบากว่าแตงโมค่ะ ตัวอย่างต่อไปนะคะสิ่งใดหนักกว่านะคะ เด็กๆไปดู หัวหอมใหญ่หนัก 1 กิโลกรัม 6 ขีด กับฟักทองหนัก 1 กิโลกรัม 5 ขีด เด็กๆสังเกตว่า หน่วยที่เป็นกิโลกรัมของทั้งสองสิ่ง เป็นยังไงคะเด็กๆเขาเท่ากันใช่ไหมคะ ดังนั้นเด็กๆให้ไปพิจารณาหน่วยที่เป็นขีดนะคะ สังเกตว่าหอมหัวใหญ่นะคะ เขาจะหนัก 6 ขีดใช่ไหมคะ และก็ฟักทองเป็นไงคะ 5 ขีดใช่ไหมแสดงว่าใครหนักกว่ากันคะเด็กๆ เก่งมากๆเลยนะคะ เด็กๆ หัวหอมค่ะ เขาจะหนักกว่าฟักทองนะคะ ต่อไปเลยนะคะเด็กๆไปดูนะคะ แตงโมกับทุเรียนแตงโมหนักเท่าไหร่คะเด็กๆ แตงโมนะคะหนัก 1 กิโลกรัมกับอีก 7 ขีดนะคะ ส่วนทุเรียนนะคะหนัก 3 กิโลกรัมกับอีก 2 ขีด เด็กๆคิดว่าใครหนักกว่ากันคะ เก่งมากๆเลยนะคะ นั่นก็คือทุเรียนเขาจะหนักกว่าแตงโมนะคะ เพราะทุเรียนหนัก 3 กิโลกรัมนะคะ ส่วนแตงโมเนี่ยแค่ 1 กิโลกรัมเองนะคะ อันนี้ก็จะเป็นสิ่งแรกที่เราพิจารณาใช่ไหมคะ ก็คือหน่วยที่เป็นกิโลกรัมก่อน เด็กๆไปดูตัวอย่างตัวต่อไปเลยนะคะ ก็จะมีสิ่งใดเบากว่าใช่ไหมคะ ส้มนะคะ แล้วก็มังคุดใช่ไหมคะ อันแรกที่เราจะเปรียบเทียบเด็กๆไปดูที่ส้มนะคะเป็นยังไงคะ ส้มหนัก 2 กิโลกรัมกับอีก 500 กรัมใช่ไหมคะ ส่วนมังคุดหนัก 2 กิโลกรัมกับอีก 600 กรัมสิ่งแรกที่เด็กๆจะต้องพิจารณาก็คือหน่วยที่เป็นกิโลกรัมใช่ไหมคะเป็นไงคะ เขาหนักเท่ากันใช่ไหมคือ 2 กิโลกรัมเหมือนกันสิ่งที่เราจะพิจารณาต่อไปก็คือหน่วยที่เป็นกรัมนะคะส้มเป็นไงคะ500 กรัมใช่ไหมคะ ส่วนมังคุดค่ะ เท่าไหร่เอ่ย 600 กรัมใช่ไหมคะเด็กๆใครเบากว่าคะแน่นอนใช่ไหมคะ ก็คือส้มนั่นเองค่ะ ที่มีน้ำหนักเบากว่าต่อไปนะคะก็จะเปรียบเทียบระหว่างหอมแดงนะคะ แล้วก็กระเทียมหอมแดงหนักเท่าไหร่คะเด็กๆ หอมแดงหนัก 1 กิโลกรัมกับอีก 800 กรัมใช่ไหมคะ ส่วนกระเทียมหนัก 2 กิโลกรัมครึ่งเด็กๆดูค่ะ 2 กิโลกรัมครึ่งมันเท่ากับเท่าไหร่นะ2 กิโลกรัมครึ่งก็คือ 2 กิโลกรัมกับอีกกี่กรัมคะเด็กๆ 500 กรัมนั่นเองใช่ไหมคะ800 กรัมกับ 500 กรัม เด็กๆคิดว่าใครเบากว่าคะ เก่งมากๆเลยนะคะ ก็คือ 2 กิโลกรัมกับอีกครึ่งเนี่ย เขาจะน้อยกว่าใช่ไหมคะ หลังจากดูวิดีโอของครูนุ่นเสร็จแล้วนะคะ ให้เด็กๆนะคะทำแบบฝึกหัดในหนังสือเรียนนะคะ ที่ครูนุ่นแจ้งสำหรับในคลิปนี้นะคะ ก็จบเพียงเท่านี้ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ เด็กๆ วันนี้สวัสดีค่ะ